ฉันชื่อนัทค่ะ เป็นพนักงานดูแลผู้สูงอายุจากศูนย์ครอบครัวล้อมรักค่ะ ปกติคุณแม่แกจะนอนแบบนี้แหละค่ะทั้งวัน นอกจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากับช่วยแกเวลาถ่ายหนักถ่ายเบาแล้ว ถ้าแกไม่ได้เรียก อย่ารบกวนแกนะคะ แกจะหงุดหงิดแล้วบ่นไม่หยุด อ๋อ ค่ะค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจะเอามาส่ง บ้านฉันอยู่ห่างจากนี่ไปไม่ถึงกิโลเมตร ขอบคุณค่ะน้าหวาน ค่ะ เรื่องเล็กน้อย นัทเป็นพนักงานดูแลผู้สูงอายุที่ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดี เธอรับผิดชอบงานดูแลผู้สูงอายุมาแล้วหลายคน ซึ่งทุกครั้งก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ในครั้งนี้ ทันทีที่เธอเริ่มงาน เธอก็สัมผัสได้ถึงความไม่ชอบมาพากล เพราะไม่ว่าเธอจะทำอะไรอยู่ตรงไหน เธอจะรู้สึกเหมือนกับว่าสายตาของหญิงชราที่นอนติดเตียงอยู่ในมุ้งคอยจับจ้องมองดูเธอตลอดเวลา ซึ่งมันทำให้นัทรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมาก มีอะไรหรือเปล่าคะคุณยาย เห็นจ้องหนูตลอดเลย
ใครใช้ให้เธอมาถามฉันยะ
คือ
ถ้าฉันไม่พูดด้วย อย่าเสนอหน้า มีอะไรทำก็ทำทำไป
อะไรกันเนี่ย ก็แค่ถาม ค่ะ นัทรู้สึกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่ถูกต่อว่า เธอไม่พูดอะไรกับหญิงชราอีกเลย พอตกเย็น ลูกสาวของหญิงชราก็ได้นำอาหารมาส่งให้นัทและหญิงชราอย่างที่เธอได้บอกไว้ พอดีเลยค่ะ หนูเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวให้คุณยายเสร็จไปเมื่อตะกี้ แล้วคุณแม่แกบ่นอะไรหรือเปล่าคะ ก็ตามภาษาคนแก่แหละค่ะ หนูไม่ถือสาหรอก งั้นเดี๋ยวหนูป้อนข้าวให้คุณยายก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะคุณนัทคะ คุณนัทกินไปก่อนเถอะ ถ้าคุณแม่หิวเดี๋ยวแกจะเรียกเอง เพราะถ้าแกไม่หิวแกจะไม่ยอมกินอะไรเด็ดขาด อ๋อค่ะ ดังนั้น
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
นัทจึงแกะปิ่นโตแบ่งอาหารใส่จาน แล้วลงมือกินอย่างเอร็ดอร่อย โดยมีน้าหวานที่ชวนเม้าท์มอยเรื่องสัพเพเหระอยู่เป็นเพื่อน
อร่อยมากเลยค่ะ ดีใจที่คุณนัทชอบ
เมื่อนัทกินข้าวจนอิ่มแปร่ นัทก็รู้สึกง่วงเป็นอย่างมาก ง่วงมากแบบผิดปกติ ถ้าง่วงก็ไปนอนได้นะคะคุณนัท เดี๋ยวคุณแม่ฉันจัดการเอง ขอบคุณค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ไหวจริงๆ และทันทีที่นัทล้มตัวลงบนที่นอน เธอก็หลับสนิทไปในทันที แม่คะ ได้เวลากินอาหารแล้วค่ะ <laughs> เช้าวันรุ่งขึ้น ทันทีที่นัดลืมตาตื่นขึ้นมา เธอก็รู้สึกว่าตัวเองมีอาการแปลกๆ เธอรู้สึกอ่อนเพลียไปทั่วทั้งร่าง และปวดแสบปวดร้อนที่ภายในท้องของเธอ ตื่นแล้วเหรอคะคุณนัท ค่ะค่ะ อาหารอยู่บนโต๊ะนะคะ ฉันต้องไปทำงานแล้ว ค่ะค่ะ เวลาผ่านไปเกือบสัปดาห์ ความไม่ชอบมาพากลยิ่งชัดเจนมากขึ้น นัทไม่เคยเห็นหญิงชรากินหรือดื่มอะไรเลย และทุกครั้งที่นัทกินข้าวเย็นที่น้าหวานเอามาส่งให้อิ่ม เธอก็จะง่วงนอนและหลับเป็นตายทุกครั้ง และพอตื่นขึ้นมาอีกที อาการปวดท้องของนัทก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนเธอเริ่มจะสงสัยว่าตัวเองจะถูกวางยาในอาหารหรือเปล่านะ แล้วน้าหวานจะทำแบบนี้ไปทำไมกันล่ะ ด้วยความสงสัยใคร่รู้และอยากพิสูจน์ความจริงในวันนั้น ในจังหวะที่น้าหวานเผลอ เธอจึงตัดสินใจเทอาหารที่น้าหวานเอามาให้ทิ้ง และแกล้งทำเป็นง่วงนอนเหมือนปกติทุกวัน ง่วงก็นอนเลยค่ะคุณนัท คุณแม่ฉันจะจัดการเอง ค่ะ นัทแกล้งทำเป็นนอนหลับเพื่อไม่ให้ผิดปกติ ซึ่งก็น่าแปลก เมื่อเธอไม่ได้กินอาหารที่น้าหวานเอามาให้ เธอก็ไม่รู้สึกง่วงเลย นัทนอนฟังเสียงหิ่งห้อยเรไลไปได้สักพัก จู่ๆ เสียงของน้าหวานที่พูดกับหญิงชราก็ดังขึ้น ได้เวลากินอาหารแล้วค่ะคุณแม่ แต่ฉันคงต้องกลับก่อน แต่ขอเตือนนะคะ ว่าอย่าทำให้เธอตาย เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ อาทิตย์หน้าหนูจะหาคนใหม่มาให้กินแทน
รู้แล้วนะถ้าฉันอดใจไม่ได้ ฉันคงกินตับไตไส้พุงมันหมดตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะ
นัทรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่ได้ยิน และรู้สึกสับสนมึนงง นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น รู้แล้วก็ดี งั้นหนูกลับบ้านก่อนละ
อืมอืม
ในเวลาต่อมา พอเสียงฝีเท้าของน้าหวานเดินออกจากบ้านไปได้สักพัก ท่ามกลางเสียงจักจั่นและเสียงเต้นอย่างรุนแรงของหัวใจเธอ จู่ๆ นัทก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหญิงชราลุกจากที่นอน และกำลังเดินเข้ามาหาเธอ ไม่จริง ยายแกป่วยติดเตียง เดินไม่ได้ไม่ใช่หรอ ด้วยความสงสัยและความกลัว นัทจึงรวบรวมความกล้าและลืมตาขึ้น ก่อนที่เธอจะต้องตกใจมากขึ้นไปอีก เมื่อเห็นว่าในตอนนี้ หญิงชราได้มานั่งอยู่ข้างๆเธอแล้ว สายตาของหญิงชรามองไปที่ท้องของนัทอย่างกระหายหิว มือเล็กๆที่เหี่ยวแห้งข้างหนึ่งของหญิงชราได้ค่อยๆยกขึ้น และแทงทะลุเข้าไปในท้องของนัท
ทำไมแกไม่รับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก
แม่ เสียดายจัง
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ